ต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ วันนี้ก็โอ้โหลมแรงมากเลย คงเป็นลมหนาวแหละฮะไม่น่าจะใช่ลมฝนนะครับ วันนี้ผมจะมาเคลียร์นะครับ ต้นไม้ที่ผมปลูกเอาไว้ตรงขอบสระตรงฝั่งนู้นครับอ่า ก็คือ นำต้นไม้จากบ้านเนี่ยมาปลูก แต่ไม่ได้ดูแลเขาเลยครับ ตั้งแต่หน้าฝน เพิ่งคิดได้นะครับว่าเฮ้ยนะครับมัน <laughs> มันรอดหรือเปล่ามันอยู่ยังไงอ่าเดี๋ยวพาไปดูครับว่าต้นอะไร นี่ครับต้นไม้ที่ผมบอก โอเคนี่แหละ ปลูกไว้สามต้นนะ ปลูกไว้สามต้นครับปลูกไว้ตรงขอบสระอย่างนี้แหละ นี่อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ใหญ่กว่าทุกต้นเลย นี่คือ ต้นเล็บมือนางครับเพื่อนๆฮะ เล็บมือนาง รู้จักกันไหม อ่าเดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตรูปให้ดูนะครับจะได้เห็นต้นโตของเขา มันเป็นไม้เลื้อยนะครับเป็นไม้เลื้อยที่ เขาปลูกเอาไว้ตามหน้าบ้านอย่างเงี้ยทำหรือว่าทำเป็นซุ้มทำอะไรต่างๆครับ ทำเป็นซุ้ม เขาจะเป็นไม้เลื้อยที่ค่อนข้างลำต้นเขาค่อนข้างใหญ่นะฮะ ก็ตีไว้เกือบๆเท่าแขนเลยนะ น่าจะประมาณนี่นะสามนิ้วผมนี่น่าจะได้ครับ อ่าเขาก็ดอกก็จะออกดอกแบบ แต่ใบนะไอ้ดอกผมไม่เท่าไหร่หรอกผมผมว่าดอกเขาไม่ไม่ค่อยโดนใจผมหรอกแต่แต่ผมชอบความเป็นพุ่มเป็น อะไรเขา ก็เลยเจตนาที่จะปลูกไว้ตรงนี้เนี่ยนะฮะ สามต้นเรียงกันเนี่ยเพื่อที่จะ ทำให้มันเป็นซุ้มขึ้นมาเดี๋ยวผมจะทำหลักครับ อ่าเดี๋ยวตรงเนี้ยตรงตรงขอบสระตรงเนี้ยผมจะทำ หลักขึ้นสักสองหลักหรือสามหลักก็แล้วแต่คงเป็นสามแล้วมั้งใช่ไหม <laughs> เพราะเขาปลูกสามต้น ก็จะทำเป็นหลักขึ้นมาก่อนแล้วก็ทำให้แบบ เหมือนเป็นค้างให้เขาได้เลื้อยได้อะไรนะครับถ้าถ้างั้นเนี่ยเขาจะไหลไปตามดินตามอะไรนะ แต่มัน <coughs> ผมนึกว่ามันตายแล้วนะเนี่ยผมไปปลูกไว้ตั้งแต่ช่วงฝน ฝนหน้าฝนนะครับประมาณน่าจะสองเดือนที่แล้ว ต้นเล็กๆเองนะครับผมผมไปขุดมาจากบ้านนะในหมู่บ้านนู่นจิ้มมา ก็ไม่คิดว่าเขาจะรอดไม่รอดยังไงนะฮะก็ พอฝนตกฝนอะไรก็ไปยุ่งอย่างอื่นยังไม่ได้มาดูสักทีนึง นี่แหละ จะมาทำอะไรล่ะครับวันนี้ก็คือพอมาดูสภาพเขายังรอดอยู่เนี่ย ก็คงจะมาขุดนะครับตรงนี้ อ่าเอาเสียมมาขุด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 รอบหน่อยเพราะว่าถ้ารดน้ำเนี่ย มันเดี๋ยวน้ำมันก็จะไม่ได้ซึมลงไปไงเห็นไหม จะต้อง เซาะเซาะร่องหน่อยนะครับให้มันเป็นแอ่งเป็นอะไรหน่อยอย่างนี้ไง ที่จะทำในวันนี้นะ อืมเพื่อนๆว่าเขาจะรอดไหมฮะ ตรงนี้มันไม่โดนแดดทั้งวันนะ อ่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าเนี่ยนะครับชืบ เนี่ยต้นประดู่ต้นมะค่าต้นกอไผ่อะไรเต็มเลยนะครับมันก็จะขวางทางนะครับตะวันก็จะอยู่ฝั่งนี้ ก็จะโดนแดดแค่ประมาณสักบ่ายโมงเป็นต้นไปตรงนี้จุดนี้ อ่านะครับ แต่ถ้าบ่ายโมงนี่แดดจะแรงจัดเลย คงจะต้องใส่ปุ๋ยใส่อะไรล่ะผมว่านะ แต่ดินที่เป็นดินขอบสระเพื่อนๆได้เห็นนะฮะ มันไม่ใช่ดินที่ดีนะเอาจริงตามจริงดูดิมันเป็นดินกรวดครับ เนี่ยเป็นดินกรวด เป็นดินที่ไม่ค่อยมีแร่ธาตุไม่ค่อยมีสารอาหารเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าเขาจะรอดหรือเปล่า ก็หวังว่าเดี๋ยวถ้าใส่ปุ๋ยใส่อะไรเข้าไปคงจะดีขึ้นนะครับสำหรับ ต้นเล็บมือนาง ตั้งใจจะทำจุดนี้ก็คือนี่แหละที่ปลูกไว้สามต้นเนี่ย ปลูกไว้สามต้นตรงนี้เนี่ยเนี่ยนะครับ จะทำเป็นที่นั่งให้มันเป็นซุ้มเนี่ย ให้มันเป็นซุ้มนะครับเป็นที่นั่ง ถ้าเขาจะเลื้อยนะ เดี๋ยวผมจะต้องไปถามแม่กันว่าปุ๋ยคอกเหลือหรือเปล่าคงใส่ทั้งปุ๋ยคอกทั้งปุ๋ยเคมีละ อัดกันลงไป แนะนำนะครับไม้เลื้อยถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะทำซุ้มนะผมว่าไอ้ตัวนี้ เหมาะเลยล่ะ คือจุดเด่นสำหรับผมส่วนตัวนะครับผมผมว่าเขาไม่ได้โดดเด่นเรื่องของสีดอกหรอก หรืออาจจะเป็นเพราะความชอบส่วนตัวของผมผมอาจจะชอบอย่างอื่นมากกว่าที่มันสีสดๆสีอะไรเงี้ย แต่ที่ที่ที่ชอบจริงๆก็คือหมอทำซุ้มคือใบมันหนาดีครับ ยิ่งตัดยิ่งแต่งยิ่งอะไรต่างๆเนี่ยมันยิ่งจะแบบว่าโหแบบใช้เวลาแป๊บเดียวเลยฮะ มันก็จะแตกกิ่งก้านสาขาแตก ยอดแตกใบออกมา อ่ะคอยดูผลงานแล้วกันนะครับผมว่ารอดอยู่นะฮะเรื่องรอดนะแต่มันจะเลื้อยมันจะเจริญเติบโตได้ดีขนาดไหนก็ต้องไปว่ากันยาวๆครับ